ชีวิต ไม่มีอะไรแน่นอน วันนี้เราอาจอยู่ในที่สูง มีชื่อ มีคนยกย่อง แต่วันหนึ่ง ทุกอย่างอาจหายไปในพริบตา โลกไม่ได้ใจดีกับทุกคนเสมอไป บางคนทำดีแต่กลับถูกเข้าใจผิด บางคนมีเจตนาดี แต่กลับโดนหาว่าสร้างภาพ เราอยู่ในโลกที่ความจริงกับความเห็นปนกันจนแยกไม่ออก และถ้าเราประมาท เราจะกลายเป็นคนที่เจ็บโดยไม่รู้ตัว บางคนโตมากับความเชื่อว่า ถ้าฉันดีต่อคนอื่น คนอื่นก็จะดีต่อฉัน แต่เมื่อใช้ชีวิตจริง เรากลับได้เรียนรู้ว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป บางครั้งคนดีก็ถูกมองว่าอ่อนแอ บางครั้งความตั้งใจดีถูกตีความผิด และบางครั้งคนที่เราช่วยเต็มกำลัง กลับเป็นคนที่ทำร้ายเราที่สุด มันไม่ใช่เพราะโลกโหดร้าย แต่เพราะชีวิตมีหลายมุม หลายด้านที่เราไม่อาจควบคุม เราไม่สามารถเลือกได้ว่า ใครจะเห็นคุณค่าเรา หรือใครจะมองเราอย่างไร สิ่งเดียวที่เลือกได้ คือ เราจะยังคงดีอยู่ไหม แม้ในวันที่ไม่มีใครเข้าใจ การทำดีไม่ใช่การทำเพื่อให้โลกตอบแทน แต่มันคือการยืนยันกับตัวเองว่า เรายังมีหัวใจที่ไม่เปลี่ยนตามสิ่งรอบตัว และความดีที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เสียงชื่นชม แต่มันอยู่ภายในของใจ เวลาที่เรามองย้อนกลับมา แล้วรู้ว่า ฉันไม่ได้ทำร้ายใคร เพื่อให้ตัวเองรอด ความดีไม่ใช่เกราะที่กันลมฝน แต่มันคือร่มเล็กๆ ที่เรากางไว้แม้วันที่ฝนตกหนัก อาจไม่ช่วยให้เราปลอดภัยทั้งหมด แต่ช่วยให้เรายังมีที่ยืน โดยไม่ต้องทำร้ายใครเพื่อเอาตัวรอด สิ่งที่มั่นคงที่สุดในชีวิตคือความไม่แน่นอน วันนี้เรามีทุกอย่างดูมั่นคง แต่พรุ่งนี้อาจไม่มีอะไรเหลือเลยก็ได้ ชื่อเสียง เงินทอง คนรัก เพื่อนร่วมงาน ทุกอย่างมีจังหวะของมันเสมอ อยู่สูงได้ก็มีวันที่ตก ได้มากก็มีวันที่เสีย คนที่เคยอยู่ข้างๆ อาจหายไปโดยไม่มีเหตุผล แต่คนที่ไม่ประมาท จะไม่เสียใจจนลืมตัว และไม่เหลิงจนลืมโลก เราไม่ต้องกลัวการสูญเสีย แต่อย่าประมาทจนคิดว่าทุกอย่างจะอยู่กับเราตลอดไป คนที่อยู่บนยอดเขาควรจำไว้ว่า ลมแรงเสมอ และการรักษาสมดุลให้ได้ในลมแรงๆ นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เราอยู่รอด อย่าภูมิใจในความมั่นคงมากเกินไป เพราะทุกอย่างเปลี่ยนได้ในเสี้ยววินาที และอย่าท้อแท้ในความสูญเสีย เพราะสิ่งที่เรามีค่าที่สุดในชีวิต คือประสบการณ์ที่ทำให้เราเติบโต สุดท้ายแล้ว สิ่งที่ควรกลัวไม่ใช่การตก แต่คือการไม่รู้จักเรียนรู้หลังจากตกลงมา คำว่าดี ถ้าไม่มีขอบเขต มันจะกลายเป็นภาระของหัวใจ บางคนยอมให้คนอื่นใช้ความใจดีของตัวเอง จนกลายเป็นคนที่เหนื่อยที่สุดในเรื่องของตัวเอง บางคนให้อภัยจนคนรอบข้างเข้าใจว่าไม่เป็นไรทุกครั้ง และบางคนพยายามเข้าใจคนอื่น จนลืมถามว่าตัวเองเข้าใจตัวเองหรือยัง ความดีไม่ใช่การยอมทุกอย่าง คนดีก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเอง การปฏิเสธไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นคนใจร้าย มันแค่บอกว่าเรารู้ขอบเขตของการให้ อย่ากลัวคำว่าเปลี่ยนไป เพราะบางครั้งการเปลี่ยนไปคือการโตขึ้น และการไม่ยอมให้คนทำร้ายเราอีก นั่นก็เป็นความดีรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน อย่าให้ความดีของเรากลายเป็นสิ่งที่ทำร้ายตัวเอง เพราะสุดท้ายคนที่หมดแรงจากการดีเกินไป จะไม่เหลือแรงที่จะดีต่อกับใครอีกเลย เราทำดีได้ แต่ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรถอย และเมื่อไหร่ควรเดินต่อ เพราะคนที่เข้าใจขอบเขตของความดี คือคนที่เข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง ความจริงที่ยากที่สุดอย่างหนึ่งของชีวิต คือการยอมรับว่า ไม่ใช่ทุกคนจะคิดเหมือนเรา เราอาจซื่อ แต่บางคนอาจมองว่า นั่นคือความโง่ เราอาจช่วยด้วยใจ แต่บางคนเห็นว่าเราถูกใช้ เราอาจพูดด้วยความจริงใจ แต่บางคนได้ยินแค่ในสิ่งที่เขาอยากฟัง ไม่ใช่เพราะใครผิดหรือใครถูก แต่มันคือความแตกต่างของโลก คนเรามีประสบการณ์ไม่เหมือนกัน มุมมองไม่เหมือนกัน ความตั้งใจไม่ได้แปลว่าทุกคนจะมองเห็น เพราะฉะนั้น อย่าคาดหวังว่าทุกคนจะเข้าใจเรา หรือจะตอบแทนเราเหมือนที่เราทำ บางครั้งสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ คือ การดีอย่างมีระยะห่าง ไม่ใช่การถอยหนี แต่การปกป้องความสงบของตัวเอง โลกนี้ไม่ได้ใจร้าย แต่มันเต็มไปด้วยมุมมองที่ต่างกัน คนบางคนทำร้ายเราไม่ใช่เพราะเขาอยากทำ แต่เพราะเขาไม่รู้จักเข้าใจเรายังไง เราไม่ต้องเปลี่ยนให้เหมือนใคร แต่ขอให้รู้ว่า ไม่ใช่ทุกคนต้องเข้าใจเรา เพียงเรารู้ว่าเราไม่ได้ทำร้ายใคร แค่นั้นก็เพียงพอ อย่าทำดีเพราะกลัวคนไม่ชอบ อย่าทำดีเพราะอยากให้ใครมารัก แต่ทำดีเพราะรู้ว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้อง เพราะถ้าทำดีโดยไม่ใช้ปัญญา วันหนึ่งจะกลายเป็นความดีที่ทำลายตัวเอง คนที่มีเมตตาต้องมีสติ คนที่ให้อภัยต้องรู้ขอบเขต เพราะไม่เช่นนั้น ความอ่อนโยนจะกลายเป็นบาดแผล และเราจะหมดแรงที่จะดีต่อใครอีก ทุกอย่างเปลี่ยนไวมาก คำชมวันนี้อาจกลายเป็นคำด่าพรุ่งนี้ มิตรภาพวันนี้อาจกลายเป็นระยะทางที่ห่างในวันหน้า อย่าประมาทกับความเร็วของโลก เราต้องรู้จักหยุด มอง และคิด ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานั้นสอนอะไร อย่าตอบสนองทุกสิ่งทันที เพราะอารมณ์ที่ไวมักพาเราพลาด ในบางเวลาการนิ่งเฉยคือการเติบโตที่แท้จริง สุดท้าย ชีวิตไม่ได้ต้องการให้เราดีเลิศ แต่มันต้องการให้เราอยู่ได้อย่างมีสติ ดีได้ แต่อย่าทำจนตัวเองลำบาก ช่วยคนได้ แต่อย่าทำให้ตัวเองหมดแรง รักได้ แต่อย่าลืมรักตัวเองก่อน เพราะถ้าคุณหมดก็ไม่มีใครแทนคุณได้ อย่าประมาทชีวิตไม่ว่าจะอยู่จุดไหน เพราะวันนี้เราอาจมีทุกอย่าง แต่อีกวันเราอาจต้องเริ่มใหม่ทั้งหมด และถ้าถึงวันนั้นจริงๆ ขอเพียงเรายังไม่หมดความดีในใจ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว